พาคุณยายมาหัดรถได้อมื้อนี่ออกรถใหม่ ขี่ไปดีๆขี่ไปดีๆ พุ่นไปมองพุ่นมองแห้งๆพุ่น มาหัดอยู่เดินผู้ใหญ่ หัดถอยหลังนู้นบ่นี่ หัดถอยหลังก่อน อย่าฟ้าวหัดถอยหลังก่อน
มันไม่ไปตกบวก
มันสิไปตกยังได้ถอยแค่นี้นะ เออกดไปกดกลับขึ้นทั้งพุ่นทั้งพุ่น เออเอาถอย ค่อยๆ ถอยไปถอยไป มันบ่มีบวกดอกถอยไปโลด
แม่นบ่บุบอก
เอามันสิมีบวกมันแต่ไสวะนี่ ยายก็ถอยไปโลดหนูสิบอกดอก อืมอิหยังนี่ ถอยไปอีก กดกลับขึ้นแล้วบ่ นั่นน่ะ เออค่อยๆเด้ออย่าไปเลี้ยวแห้ง เลี้ยวกว้างๆมันสิคว่ำ เบรกอย่าไปขี่เร็ว เออค่อยเลี้ยวไปน่ะ เลี้ยวไป ขี่ไปหมองพุ่นอย่าไปมองหญ้าเขียวๆหญ้าเขียวๆมันมีหลุม
ตั้งอยู่นี่บ่
ใส่ มีสิไปหยังพุ่นไปหมองเก่าเฮาพี่แม่
เนี่ยเนี่ยเต้าหนาเนี่ย
บ่ไปรถ ค่อยๆค่อยๆ หลุมนี่นั่นน่ะอย่าขี่ไปหาหลุมเด้อ เลี้ยวกลับคืนนู่นบัดนี้เลี้ยวไปพุ่น พุ่นเออเลี้ยวไปพุ่นไปไปหันเลี้ยวมาเลี้ยวมาทางหนูย่างพี่แม่ พี่แม่ มาพี่น่ะ เลี้ยวมาพี่โค้งไปพุ่น โค้งไปพุ่นค่อยๆ อย่าขี่อย่าเลี้ยวแห้ง อืมเลี้ยวไป เฮ็ดมือตรงๆบัดนี้ ขี่ไปหมองเดินๆทั้งสิไปศูนย์เด็กๆด้วยมันบ่มีหญ้ามันบ่มีอันนั้น หักออกจากขั้นต่อไม้เนี่ยมันยังหามันสิไปตำต่อเด้น่ะ ฮะ ขี่ไปรถมันมีหลุมดอกพูนไปพุ่น มองแห้งๆพุ่นแม่เออ เอาก็อย่าหักไปใส่หลุมตัวหูว่ามันมีหลุมอยู่ย้ายไปพี่แม่ไปหมองพี่ไปหมองหนูย่างมาพี่พี่พี่ ย่างมาหมองหนูพี่นี่มีคนมาหัดรถมอไซค์อยู่นี่เด็กน้อย ขี่มาพี่นะ ขี่มาทั้งหนูย่างพี่นะ ขี่มา ยายอยากซิ่ง